ผมในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิทุกคน ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงของทุกหลักสูตร ตลอดระยะเวลาที่ทุกคนได้เข้ามาอยู่ในรั้วลีลาวดีสุวรรณภูมิ ทุกคนคงเข้าใจกันดีว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีเป้าหมายผลิตบัณฑิตและบุคลากรนักปฏิบัติทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม พาณิชยกรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม หรือสังคมศาสตร์ ซึ่งการเรียนการสอนมีทั้งภาคทฤษฎีและเน้นภาคปฏิบัติ เพื่อให้สามารถทำงานได้ทันทีเมื่อสำเร็จการศึกษา ไม่ว่าจะทำงานในฐานะเป็นผู้ประกอบการ นายจ้าง ลูกจ้าง ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์การมหาชน หรือประกอบอาชีพส่วนตัว โดยสอนและปลูกฝังให้นักศึกษามีความซื่อสัตย์ สุจริต มีคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม ครอบครัวและประเทศชาติ ดังนั้นจากนี้ไปทุกคน คือบุคลากรอันทรงคุณค่า ที่จะทำงานเพื่อครอบครัว สังคม และประเทศชาติ สร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิ ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ในโลกยุคเทคโนโลยีดิจิทัล เราต้องช่วยกันนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้ก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่สอดรับกับสถานประกอบการที่ต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริตต่อองค์กร ทั้งขอให้นักศึกษาทุกคนจงยึดมั่นถือมั่นในอัตลักษณ์ของบัณฑิตราชมงคลสุวรรณภูมิ คือเป็นคนดีมีความรู้รักสู้งานตลอดไป และขออวยพรให้ทุกคนประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตและประกอบสัมมาอาชีพสำเร็จผลในสิ่งที่ดีงาม